แผนรับมือชายแดนไทยกัมพูชา สี่ ขั้นตอนป้องกันวิกฤต เหตุการณ์ปะทะบริเวณช่องบก จุดเริ่มต้นของความตึงเครียด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะอย่างน่าตกใจ ระหว่างทหารของไทยและกัมพูชา บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นแนวชายแดนที่ยังไม่ได้มีการปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการในบางจุด ความขัดแย้งนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากข้อพิพาทในเรื่องพื้นที่อธิปไตยที่ยังคงค้างคาอยู่ โดยฝ่ายไทยยืนยันอย่างหนักแน่นว่าได้ปฏิบัติการเพียงเพื่อป้องกันตนเองเท่านั้น จากการที่ทหารกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ามาใกล้แนวชายแดนอย่างผิดปกติ ซึ่งถือเป็นการคุกคาม ฝ่ายไทยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินการภายใต้สิทธิในการป้องกันตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศ และข้อกำหนดของกฎบัตรสหประชาชาติมาตรา ห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นหลักการสากล การปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปอย่างพอเหมาะพอสม และได้สัดส่วนต่อภัยคุกคามที่เผชิญอยู่ ไม่มีรายงานการรุกรานออกนอกเขตแดนแต่อย่างใด ความพยายามใช้สันติวิธีและช่องทางการทูต หลังเหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้น ฝ่ายไทยไม่ได้เลือกใช้การตอบโต้ทางทหารอย่างเต็มรูปแบบ แต่กลับยกระดับการทูตขึ้นมาอย่างจริงจัง โดยใช้ทุกช่องทางในการสื่อสารกับรัฐบาลกัมพูชา ทั้งในระดับทวิภาคี ไทยกัมพูชา และระดับภูมิภาค ASEAN มีการหารือผ่านกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงกลาโหม และกองทัพของทั้งสองประเทศ เพื่อหาทางออกร่วมกัน ฝ่ายไทยได้แสดงออกถึงความตั้งใจที่จะไม่ทำให้สถานการณ์ลุกลาม โดยใช้แนวทางสุจริตใจ In Good Faith พร้อมทั้งยืนยันในหลักการเคารพอธิปไตย ซึ่งกันและกัน การรักษาความสัมพันธ์ฉันมิตร ในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน และการส่งเสริมความมั่นคงร่วมกันของภูมิภาค ASEAN ฝ่ายไทยได้เรียกร้องให้กัมพูชาจำกัดขอบเขตความขัดแย้งให้อยู่เฉพาะจุดเกิดเหตุเท่านั้น และหลีกเลี่ยงการเคลื่อนกำลังหรือปฏิบัติการใดๆที่อาจยั่วยุให้เกิดเหตุซ้ำอีก การประชุมระดับรัฐมนตรี ความพยายามหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลไทย และรัฐบาลกัมพูชาได้จัดการประชุมหารือระดับสูงระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศณจังหวัดสระแก้ว ประเทศไทย ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดแนวชายแดนกับกัมพูชา การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นในช่วงเวลาที่สถานการณ์ชายแดนมีความตึงเครียดสูง และประชาชนในพื้นที่ชายแดนต่างจับตาอย่างใกล้ชิด เนื่องจากความไม่แน่นอนของสถานการณ์อาจส่งผลกระทบทั้งด้านความปลอดภัย ชีวิตความเป็นอยู่ และเศรษฐกิจในพื้นที่ เป้าหมายหลักของฝ่ายไทยในการประชุม ฝ่ายไทยเข้าร่วมประชุมด้วยเจตนารมณ์ที่ชัดเจน และตั้งมั่นในหลักการสันติวิธี โดยเสนอแนวทางสำคัญเพื่อคลี่คลายสถานการณ์และฟื้นฟูบรรยากาศความร่วมมือระหว่างกัน ได้แก่ ลดระดับการตรึงกำลังทหาร ฝ่ายไทยเสนอให้ทั้งสองฝ่ายปรับระดับกำลังทหารในพื้นที่แนวชายแดนกลับไปสู่สถานะเดิมก่อนเกิดเหตุความขัดแย้ง ซึ่งหมายถึงการลดจำนวนทหารในพื้นที่ให้เหลือในระดับที่ใช้สำหรับการลาดตระเวนปกติ และหลีกเลี่ยงการใช้กำลังในลักษณะที่อาจถูกตีความว่าเป็นการยั่วยุ หลีกเลี่ยงการสร้างฐานทหารถาวรหรือการเสริมกำลังเพิ่มเติม ฝ่ายไทยยืนยันว่าไม่ควรมีการตั้งฐานทหารถาวรใกล้พื้นที่พิพาท หรือการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์เข้าสู่แนวชายแดนเพิ่มเติม เพราะจะยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้น และอาจนำไปสู่การเข้าใจผิด หรือการปะทะโดยไม่ตั้งใจ ใช้กลไกความร่วมมือที่มีอยู่แล้ว ได้แก่กลไกคณะกรรมการชายแดนทั่วไป General Border Committee JBC และการลาดตระเวนร่วม Joint Patrol Mechanism ซึ่งเคยมีผลบังคับใช้และสามารถป้องกันความขัดแย้งบริเวณแนวชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพในอดีต การฟื้นฟูกลไกเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากการเข้าใจผิดของกำลังทหารในภาคสนาม ท่าทีของฝ่ายกัมพูชาและผลการประชุม อย่างไรก็ตาม ข้อเสนอของฝ่ายไทยถูกปฏิเสธทันทีโดยฝ่ายกัมพูชา โดยฝ่ายกัมพูชาไม่เพียงแค่ปฏิเสธการลดระดับกำลังเท่านั้น แต่ยังมีการเสริมกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ในพื้นที่ชายแดนเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการกระทำที่ตรงกันข้ามกับหลักการลดความตึงเครียดที่ฝ่ายไทยเสนอ ฝ่ายไทยเห็นว่าท่าทีดังกล่าวไม่สอดคล้องกับแนวทางสันติวิธี และเป็นการละเมิดเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหาด้วยความสงบที่ทั้งสองฝ่ายเคยยึดถือร่วมกันมาโดยตลอด นอกจากนี้การปฏิเสธของกัมพูชายังถูกมองว่าขัดต่อบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดการปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นข้อตกลงที่มีผลทางกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งทั้งสองประเทศได้ลงนามร่วมกัน เพื่อใช้เป็นกรอบในการแก้ไขข้อพิพาทด้านเขตแดนอย่างเป็นระบบและสันติ ความกังวลและผลสะท้อนต่อประชาชน การประชุมที่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงใดๆได้นั้น ยิ่งสร้างความกังวลให้กับประชาชนทั้งสองฝั่งของชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่การค้าชายแดนเป็นปัจจัยสำคัญต่อเศรษฐกิจชุมชน หากสถานการณ์ยืดเยื้อหรือทวีความรุนแรงขึ้น อาจส่งผลกระทบทั้งต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนและการค้าชายแดน ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนสองประเทศที่เคยดำเนินไปด้วยมิตรไมตรี มติสภาความมั่นคงแห่งชาติ การดำเนินมาตรการเชิงป้องกัน ภายหลังการหารือไม่คืบหน้า คณะกรรมการสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ได้มีมติเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด มอบหมายให้กองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองร่วมกับกองกำลังชายแดนจันทบุรีตราด เป็นผู้ดำเนินการวางมาตรการควบคุมการผ่านแดนให้สอดคล้องกับระดับความตึงเครียดที่เกิดขึ้น โดยสามารถปรับระดับความเข้มงวดได้ตามความจำเป็นในแต่ละพื้นที่ จุดประสงค์ของมาตรการคือป้องกันการลุกลามของเหตุการณ์ สร้างความมั่นใจให้ประชาชนไทยในพื้นที่ชายแดน ลดความเสี่ยงต่อการปะทะซ้ำซ้อนในพื้นที่อื่นๆ มาตรการควบคุมจุดผ่านแดนสี่ระดับ ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ชายแดนที่มีความเปราะบาง และเสี่ยงต่อการปะทะหรือเหตุรุนแรงซ้ำซ้อน กองทัพบก ในฐานะหน่วยปฏิบัติภาคสนามหลัก ได้กำหนดแนวทางควบคุมจุดผ่านแดนไทยกัมพูชา ในลักษณะขั้นบันไดสี่ระดับ ซึ่งสามารถปรับใช้ตามระดับความตึงเครียดและความร่วมมือของฝ่ายกัมพูชา โดยยังคงยึดหลักความยืดหยุ่น และความสมดุลระหว่างความมั่นคงกับสิทธิมนุษยชนของประชาชนในพื้นที่ ระดับที่หนึ่ง การคัดกรองบุคคลเข้าออก Selective Access Control เป็นมาตรการพื้นฐาน ซึ่งเน้นการกลั่นกรองบุคคลที่จะได้รับอนุญาตให้ผ่านแดนเข้าออก โดยพิจารณาจากวัตถุประสงค์และลักษณะกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง กลุ่มที่อาจถูกจำกัดหรือระงับการเดินทางได้แก่ บุคคลที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน เช่นนักท่องเที่ยว กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมาย เช่นการพนัน ยาเสพติด การลักลอบแรงงาน กลุ่มที่มีพฤติกรรมหรือประวัติที่อาจเป็นภัยต่อความมั่นคง เช่นกลุ่มเคลื่อนไหวปลุกปั่น ข้อยกเว้นที่ยังอนุญาตให้เดินทางได้ นักเรียนนักศึกษา ผู้ป่วยผู้สูงอายุที่ต้องเดินทางเพื่อการรักษาพยาบาล ผู้ประกอบอาชีพที่มีเอกสารรับรอง เช่นพ่อค้า เกษตรกร มาตรการนี้ต้องใช้การประสานงานกับหน่วยข่าวกรอง หน่วยตรวจคนเข้าเมือง และตำรวจตระเวนชายแดนอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การคัดกรองแม่นยำ และไม่เป็นการละเมิดสิทธิโดยไม่จำเป็น ระดับที่สอง การควบคุมระยะเวลาเปิดปิดจุดผ่านแดน Restricted Opening Hour ในระดับนี้การเปิดจุดผ่านแดนยังคงสามารถดำเนินได้ แต่จะมีการจำกัด ช่วงเวลาการเปิดปิดให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้านความปลอดภัย โดยพิจารณาจาก การข่าวว่ามีกลุ่มที่อาจเข้ามาก่อเหตุ หรือลักลอบผ่านแดนในช่วงเวลากลางคืน แนวโน้มการใช้ด่านเพื่อกิจกรรมผิดกฎหมายในบางช่วงเวลา ความสามารถในการควบคุมพื้นที่ของหน่วยทหารในแต่ละเวร รูปแบบการปรับเวลาอาจเป็น เปิดเฉพาะเวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ลดจากเดิมที่เปิดถึง ยี่สิบนาฬิกา เปิดวันเว้นวัน เฉพาะวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ปิดเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มีความเสี่ยง การปรับเวลาอาจมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่พึ่งพาด่านชายแดนในการค้าขายหรือการเดินทางประจำวัน ดังนั้นต้องมีการแจ้งล่วงหน้าและประชาสัมพันธ์อย่างชัดเจน ระดับที่ สาม การปิดจุดผ่านแดนบางจุด Targeted Closure เมื่อสถานการณ์เริ่มเข้าสู่ระดับที่มีความเสี่ยงมากขึ้น เช่นฝ่ายตรงข้ามเสริมกำลังใกล้แนวชายแดน หรือมีเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ใกล้เคียง กองทัพบกสามารถพิจารณาปิดจุดผ่านแดนเฉพาะบางจุด โดยอิงจากดัชนีชี้วัดความเสี่ยงเช่น พื้นที่ที่มีกิจกรรมผิดกฎหมายสูง เช่นการลักลอบสินค้าหนีภาษี พื้นที่ที่มีกลุ่มติดอาวุธเคลื่อนไหวในฝั่งตรงข้าม จุดที่ไม่มีศักยภาพควบคุมความปลอดภัยได้เต็มที่ การปิดบางจุดจะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถรวมกำลังไปยังจุดสำคัญ ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดโอกาสในการเผชิญหน้าระหว่างกำลังทั้งสองประเทศ อย่างไรก็ตาม จุดผ่านแดนหลักที่สำคัญด้านเศรษฐกิจ เช่นด่านอรัญประเทศหรือด่านช่องสงำอาจยังเปิดอยู่ แต่จำกัดกิจกรรมบางประเภท ระดับที่ สี่ การปิดจุดผ่านแดนทุกประเภททั่วแนวชายแดน Full Shutdown ถือเป็นมาตรการขั้นสูงสุด ซึ่งจะถูกใช้เมื่อสถานการณ์มีความตึงเครียดถึงขีดสุด มีการปะทะรุนแรง หรือมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการสู้รบ ฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมเจรจา หรือลงมือดำเนินการในลักษณะคุกคาม มาตรการนี้จะส่งผลกระทบรุนแรงที่สุดต่อประชาชนทั้งสองฝั่ง โดยเฉพาะประชาชนที่มีความผูกพันด้านวิถีชีวิตและการค้าชายแดน เช่นการค้าสินค้าเกษตร การขนส่ง การศึกษา และการรักษาพยาบาลข้ามแดน ดังนั้น การใช้มาตรการนี้จะต้องผ่านการประเมินระดับชาติ โดยสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช และมีการประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัด หน่วยราชการท้องถิ่น และองค์กรภาคประชาชนในพื้นที่ เพื่อหาแนวทางเยียวยาหรือชดเชยผลกระทบในระยะสั้น สรุปความยืดหยุ่นและการประเมินอย่างรอบด้าน กองทัพบกเน้นย้ำว่ามาตรการทั้งสี่ระดับนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อยั่วยุหรือแสดงท่าทีแข็งกร้าว แต่เป็นแนวทางเชิงป้องกันที่มีการปรับใช้ตามความจำเป็น ด้วยหลัก สัดส่วนเหมาะสม ยืดหยุ่น มีมนุษยธรรม โดยมีศูนย์กลางคือความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองประเทศ ใช้เมื่อสถานการณ์ลุกลามถึงระดับที่ไม่สามารถควบคุมได้ เพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดของพลเรือนและเจ้าหน้าที่ การเจรจาในกรอบ JBC ความหวังของความร่วมมือ กระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่ากลไกคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยเขตแดน JBC ซึ่งเป็นช่องทางทางการทูตสำคัญในการจัดการข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ยังคงมีอยู่และไม่ถูกยกเลิก โดยมีการนัดประชุมรอบถัดไปในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายไทยหวังว่าการเจรจาครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความสุจริตใจ Good Faith และสามารถนำไปสู่การร่างข้อตกลงร่วมในการลดความตึงเครียด และสร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมืออีกครั้ง จุดยืนของฝ่ายไทย รักษาความสงบปกป้องประชาชน ฝ่ายไทยเน้นย้ำว่าเป้าหมายสูงสุดของการดำเนินมาตรการทุกประการคือ การปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนบริเวณชายแดน การรักษาความสงบเรียบร้อยโดยไม่ต้องใช้กำลังโดยไม่จำเป็น การเคารพต่อพันธกรณีระหว่างประเทศ การร่วมมือในระดับภูมิภาคเพื่อป้องกันความขัดแย้งใน ASEAN ฝ่ายไทยไม่ประสงค์จะใช้กำลังทหารในเชิงรุก และขอยืนยันอีกครั้งว่า เปิดรับการเจรจาทุกช่องทาง เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะการค้า การขนส่ง และวิถีชีวิตของชุมชนชายแดน กฎอัยการศึกคืนชีพเมื่อชายแดนไม่เงียบอีกต่อไป วิกฤตการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เส้นทางแห่งความตึงเครียด ภายใต้กฎอัยการศึกกับความหวังที่ต้องเริ่มจากเรา ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ตึงเครียดที่ชายแดนด้านตะวันออก เมื่อประเทศกัมพูชาออกแถลงการณ์ล่าสุดว่าได้ส่งกำลังเข้าสู่พื้นที่พิพาทจำนวน สี่ จุด ได้แก่ปราสาทตาเมืองธม ปราสาทตาเมืองโต๊ด ปราสาทตาควาย สามเหลี่ยมมรกตช่องบก และจุดยุทธศาสตร์อื่นๆ ซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชายังไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกัน แม่ทัพภาคที่สองเมื่อได้รับอำนาจเต็มภายใต้กฎอัยการศึก และถ้ามีการพิจารณาประกาศใช้อย่างเป็นทางการ ด้วยเหตุผลด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยและอธิปไตยของชาติ โดยการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีผลทางกฎหมายมหาศาลในพื้นที่ชายแดน การเมืองเคลื่อนไหว สภาความมั่นคงเข้าประชุมฉุกเฉิน บทบาทของรัฐบาลกลาง ท่ามกลางไฟชายแดน เมื่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทวีความตึงเครียดขึ้นทุกขณะ การตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ จึงตกอยู่ในมือของฝ่ายบริหารระดับสูงของประเทศ ซึ่งต้องเร่งประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดรอบด้าน ทั้งทางการทูต การทหาร และผลกระทบเชิงสังคมภายในประเทศ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับแนวโน้มของมาตรการที่ไทย จะดำเนินการ หากการเจรจาในระดับคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม Joint Boundary Commission JBC กับรัฐบาลกัมพูชาไม่ประสบผลสำเร็จ โดยย้ำว่าการปิดด่านพรมแดนจะเป็นมาตรการถัดไปที่ไทยจำเป็นต้องพิจารณา เพื่อแสดงความไม่ยินยอม และส่งสัญญาณเตือนว่าการละเมิดพื้นที่พิพาทหรือการขยายอิทธิพลเข้าเขตแดนที่ยังไม่มีข้อสรุป จะไม่สามารถยอมรับได้อีกต่อไป การปิดด่านพรมแดนในบริบทของความมั่นคงแห่งชาติ ไม่เพียงเป็นมาตรการป้องกันเชิงสัญลักษณ์ แต่ยังส่งผลกระทบเชิงเศรษฐกิจ การค้าชายแดน การเดินทางของประชาชน และความสัมพันธ์ทางสังคมระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งต้องถูกชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบ ความเคลื่อนไหวภายในรัฐบาลจัดประชุมด่วนระดับสูง หลังการให้สัมภาษณ์ของรองนายกรัฐมนตรีไม่นาน นายทิติวัฒน์ อดิศรพันกุล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ได้เปิดเผยว่ามีคำสั่งจากนายกรัฐมนตรี เรียกประชุมด่วนสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ในเช้าวันที่ หก มิถุนายนเวลา สิบนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล โดยการประชุมครั้งนี้ถือเป็นระดับวิกฤตพิเศษ มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินสถานการณ์อย่างละเอียด ทั้งจากรายงานภาคสนามของทหาร กองข่าวกรอง และฝ่ายความมั่นคง วางแนวทางตอบโต้ทางยุทธศาสตร์และการทูต เพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามจนไม่อาจควบคุมได้ เตรียมมาตรการลำดับขั้น หากจำเป็นต้องใช้กฎอัยการศึกหรือมาตรการทางทหารในระดับลึก ยืนยันจุดยืนของรัฐบาลไทยว่าจะปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนอย่างถึงที่สุด จุดยืนของรัฐบาลไทยในครั้งนี้ชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ผู้ใดละเมิดอธิปไตย คำประกาศนี้ไม่ใช่เพียงแถลงการทางการเมือง แต่เป็นข้อความที่สื่อสารไปยังทุกฝ่าย ทั้งในและนอกประเทศว่าไทยพร้อมทุกทางเลือกไม่ว่าจะโดยสันติหรือการป้องกันตนเอง ความสำคัญของสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช สภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือ National Security Council เอ็น เอส ซี เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ให้คำปรึกษา เสนอแนะ และกำหนดนโยบายด้านความมั่นคงของรัฐให้แก่คณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรี โดยประกอบด้วย นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ การประชุมในครั้งนี้จึงมีน้ำหนักและความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ประเทศไทย จะกำหนดท่าทีใหม่ต่อเพื่อนบ้าน ซึ่งอาจนำไปสู่การปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค การเจรจาหรือการเผชิญหน้าทั้งสองแพร่งที่รัฐบาลต้องเลือก แม้รัฐบาลไทยยังยืนยันว่าจะใช้กลไกการเจรจา JBC ให้ถึงที่สุด แต่คำเตือนที่ชัดเจนถึงการปิดด่าน และความเป็นไปได้ในการประกาศใช้กฎอัยการศึก เป็นสัญญาณถึงความอดทนที่กำลังหมดลง การตัดสินใจของรัฐบาลในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงถัดจากการประชุมสมช จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ชี้ชะตา ไม่เพียงแค่พื้นที่ชายแดนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงภาพลักษณ์ของรัฐบาลต่อประชาคมโลก กฎอัยการศึกกฎหมายที่เปลี่ยนความเงียบให้กลายเป็นอำนาจเต็มของทหาร กฎอัยการศึกของประเทศไทย ถือเป็นเครื่องมือทางกฎหมายที่มีพลังสูงสุดฉบับหนึ่งในระบบนิติรัฐของไทย โดยมีจุดเริ่มต้นจากพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งประกาศใช้ในยุคต้นของระบอบประชาธิปไตย โดยมีเจตนารมณ์เพื่อมอบอำนาจสูงสุดแก่ฝ่ายทหารในการควบคุมสถานการณ์ฉุกเฉิน อันอาจเกิดจากภัยคุกคามภายนอกเช่นการรุกรานจากต่างชาติ หรือภัยคุกคามภายในเช่นการจลาจล การก่อการร้าย หรือเหตุการณ์ที่อาจกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐ หนึ่ง อำนาจในการประกาศใช้กฎอัยการศึก การประกาศใช้กฎอัยการศึกแบ่งได้เป็นสองระดับคือ พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ สามารถประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศ หรือเฉพาะบางพื้นที่ได้ตามพระราชดำริ เมื่อเห็นว่ามีภัยคุกคามที่รุนแรงต่อประเทศเช่นสงคราม หรือการจลาจลระดับชาติ อำนาจของผู้บัญชาการทหาร ในภาวะเร่งด่วน ผู้บังคับบัญชาทหารในพื้นที่สามารถประกาศใช้กฎอัยการศึกได้ทันทีโดยไม่ต้องรอการอนุมัติจากส่วนกลาง หากเงื่อนไขต่อไปนี้เป็นจริง มีเหตุการณ์สงครามหรือจลาจลเกิดขึ้นในเขตความรับผิดชอบ มีกำลังในความควบคุมไม่น้อยกว่าหนึ่งกองพัน หรือเป็นผู้บังคับบัญชาในที่มั่น ต้องรายงานให้รัฐบาลทราบโดยเร็วที่สุดหลังประกาศใช้ สอง ขอบเขตของอำนาจตามกฎอัยการศึก เมื่อมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกแล้ว อำนาจทั้งหมดจะถูกโอนจากฝ่ายพลเรือนไปอยู่กับฝ่ายทหารทันที โดยทหารสามารถตรวจค้นบุคคล บ้านเรือน หรือสถานที่ต้องสงสัย โดยไม่ต้องมีหมายศาล ยึดทรัพย์สินที่จำเป็นต่อการปฏิบัติราชการทหาร หรือความมั่นคง เช่นยานพาหนะ ที่ดิน อาคาร ควบคุมสื่อ วิทยุ โทรทัศน์ สิ่งพิมพ์และโซเชียลมีเดีย โดยมีสิทธิ์สั่งห้ามหรือบิดเบือนข้อมูลที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยก จำกัดเสรีภาพในการเดินทางเช่นการตั้งด่านสกัด เคอร์ฟิว หรือการควบคุมเส้นทางเข้าออกพื้นที่ เกณฑ์แรงงานประชาชนเพื่อสนับสนุนภารกิจของทหาร บังคับโยกย้ายประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย หรือเพื่อป้องกันการสอดแนมบ่อนทำลาย โดยตามมาตรา หก และมาตรา แปด ของกฎหมายนี้ อำนาจเหล่านี้ไม่ต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐบาล และถือเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จของทหารในพื้นที่ที่ประกาศใช้ สาม พื้นที่บังคับใช้กฎอัยการศึก การประกาศใช้กฎอัยการศึกจะต้องระบุอย่างชัดเจนว่าใช้ในพื้นที่ใด เช่นมณฑล จังหวัด อำเภอหรือเขตใดเขตหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องครอบคลุมทั้งประเทศ การกำหนดพื้นที่มีความสำคัญต่อการควบคุม ไม่ให้เกิดการใช้อำนาจเกินขอบเขตที่จำเป็น สี่ ความคุ้มครองของทหารจากการฟ้องร้อง สิ่งที่น่าจับตามองในกฎหมายฉบับนี้ คือการยกเว้นความรับผิด แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารในการปฏิบัติงานภายใต้กฎอัยการศึก กล่าวคือ ประชาชนหรือหน่วยงานเอกชน ไม่สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเจ้าหน้าที่ทหารได้ แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากการตรวจค้น การยึดทรัพย์ หรือการโยกย้าย เพราะถือว่าเป็นภารกิจที่กระทำโดยสุจริตเพื่อพิทักษ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ห้า ความหมายในทางสัญลักษณ์ กฎอัยการศึกไม่ใช่เพียงแค่กฎหมายเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงอำนาจรัฐ จากพลเรือนกลับไปสู่มือทหาร แม้ในระบอบประชาธิปไตย ทหารควรอยู่ใต้การควบคุมของรัฐบาลพลเรือน แต่เมื่อกฎอัยการศึกมีผลบังคับใช้ ทหารจะกลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในพื้นที่ทันที กรณีแม่ทัพภาคที่สองกับสถานการณ์ชายแดน ในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาขณะนี้ แม่ทัพภาคที่สอง ซึ่งดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิด เนื่องจากเขามีอำนาจในการพิจารณาใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่เขตรอยต่อ หากเห็นว่าความมั่นคงของชาติกำลังถูกคุกคามจากภายนอก โดยไม่จำเป็นต้องรอคำสั่งจากส่วนกลาง หากมีการประกาศใช้จริง กองกำลังทหารในพื้นที่ชายแดน จะได้รับสิทธิ์เต็มที่ในการตั้งด่าน ตรวจค้น ควบคุมการเข้าออก และใช้อำนาจทหารทั้งหมดเพื่อรักษาความสงบ แม้การเคลื่อนไหวเช่นนี้จะเป็นไปเพื่อปกป้องอธิปไตย แต่ก็นำมาซึ่งคำถาม ด้านสิทธิเสรีภาพ และความเป็นประชาธิปไตยของประเทศ บทสรุปกฎอัยการศึกขีดเส้นพรมแดนด้วยอำนาจทหาร ในภาวะปกติ ประชาชนไทยอาจไม่รู้สึกถึงผลกระทบของกฎหมายฉบับนี้ แต่หากถูกประกาศใช้เมื่อใด มันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตทันทีจากสังคมพลเรือน สู่สังคมภายใต้คำสั่งทหาร แม้จะมีเป้าหมายเพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศ แต่อำนาจที่รวมศูนย์ และปราศจากการตรวจสอบ ก็นำมาซึ่งความเปราะบางในอีกมิติ หากใช้โดยไม่รอบคอบ อาจกระทบสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของประชาชนอย่างไม่รู้ตัว กฎอัยการศึกไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของทุกวิกฤต แต่คือมาตรการฉุกเฉิน ที่ควรถูกใช้ด้วยความจำเป็น และรอบคอบอย่างแท้จริง การล่วงล้ำเขตแดนหรือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน นายภูมิธรรมยอมรับว่ามีการล้ำเข้าไปในเขตที่ยังไม่ตกลงร่วมกัน ซึ่งถือเป็น No Man's Land โดยเขาเชื่อว่ากลไก JBC ยังสามารถแก้ปัญหาได้ แต่หากกัมพูชาไม่ยอมรับกระบวนการนี้ ปัญหาจะยิ่งยืดเยื้อ และอาจต้องเข้าสู่กระบวนการระหว่างประเทศในอนาคต การเข้าพื้นที่โรแมนแลนด์ พื้นที่พิพาทของกัมพูชา แม้ยังไม่ใช่การรุกรานโดยตรง แต่ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงที่ทำร่วมกันไว้ และสะท้อนความเปราะบางของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ